วันนี้เราจะเรียนพระธรรมปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สิบเอ็ด ถึงข้อ สามสิบสี่ นะครับ เป็นเรื่องราวหลังจากที่ อิสอัคได้เกิดมาแล้วนะครับ แล้วก็ อิสอัค ก็หย่านม แล้วด้วย อับราฮัมก็จัดงานเลี้ยงฉลอง อิชมาเอลได้รังแกน้องชายของตนนะครับ ฉะนั้นเมื่อซาราเห็นซาราจึงบอกกับอับราฮัมว่า ให้ไล่เมียทาสกับลูกทาสนี้ออกจากบ้าน เพราะว่าเมียทาสกับลูกทาสนี้จะไม่มี ส่วนได้รับมรดกของ อิสอัคนะครับ เพราะว่าพระเจ้าสัญญาว่า ลูกที่เกิดจากนางซาราจะเป็นผู้ที่ ได้รับมรดกนะครับ ฉะนั้นเราจะมาดู หลังจากเหตุการณ์นี้เมื่อ ซาราบอกให้อับราฮัมไล่เมียทาสจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรามาอ่านในข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สิบสาม ก่อนนะครับ ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สิบเอ็ด ถึงข้อ สิบสาม เรื่องนี้ทำให้อับราฮัมทุกข์ใจมาก เพราะเกี่ยวข้องกับบุตรชายของเขา แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่า อย่าทุกข์ใจเรื่องเด็กคนนั้น กับเมียทาสของเจ้าเลย จงทำตามที่ซาราบอก เพราะเชื้อสายของเจ้าจะนับทางอิสอัค และเราจะให้ชนชาติหนึ่งสืบเชื้อสายจากลูกของเมียทาสคนนี้ด้วย เพราะเขาก็เป็นเชื้อสายของเจ้าเหมือนกัน เมื่อนางซารา บอกให้อับราฮัมไล่ ลูกทาสและเมียทาสออกจากครอบครัว เพราะพวกเขาจะไม่มีวันได้รับมรดกร่วมกับอิสอัคลูกชายของนางซารา ซึ่งนี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า น้ำพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าก็ บอกอับราฮัมว่าจงทำตามที่ซาราบอก เห็นไหมครับว่าเมื่อซาราพูดนั่นเป็นสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า คือให้ไล่ เมียทาสและลูกทาสออกไป เพราะเขาจะไม่มีวันได้รับมรดกร่วมกับ อิสอัคลูกชายตามพระสัญญา ของนางซารานะครับ ฉะนั้นเมื่อ เรื่องนี้ เกิดขึ้น เรื่องนี้ทำให้อับราฮัมทุกข์ใจมากครับ เพราะว่าอิชมาเอลก็คือลูกชายของอับราฮัม คนหนึ่งเช่นกัน และมาจากสายเลือดของอับราฮัม แถมเด็กชายคนนี้ยังเป็นเด็กหนุ่ม ยังไม่ได้โตเป็นผู้ใหญ่ และเขาต้องออกจากครอบครัว ของบิดาของเขา ฉะนั้นอับราฮัมก็ทุกข์ใจ ซึ่งพระคัมภีร์บอกว่าอับราฮัมทุกข์ใจมากนะครับ แต่แต่ว่าพระเจ้าก็มาบอกอับราฮัมมาย้ำเตือนอับราฮัมว่า อย่าทุกข์ใจเลย เพราะเรามีแผนการสำหรับอิชมาเอล อิชมาเอลจะเป็นชนชาติใหญ่ จะเป็นชนชาติที่ มีขนาดใหญ่ แสดงว่าเขาจะไม่ตายเมื่อเขาออกจากบ้านนี้ไปแล้วเขาก็จะไม่อับจน พระเจ้าจะมีทางให้เขา แต่ส่วนพระพร ที่ทั่วโลกจะได้รับผ่านเชื้อสายของอับราฮัม จะนับจากทางอิสอัคนี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอก เชื้อสาย ของอับราฮัมจะนับทางอิสอัคและทั่วโลกจะได้รับพรผ่านทางเชื้อสายของอิสอัค ฉะนั้นอับราฮัมก็อุ่นใจขึ้นครับเขาก็ตัดสินใจที่จะปล่อยให้เมียทาสกับลูกทาสออกจากครอบครัวไป เรามาดูข้อต่อมาครับข้อสิบสี่ถึงข้อสิบหกเป็นเรื่องราวที่อับราฮัม ให้เมียทาสและลูกทาสออกจากครอบครัวเรือนของเขานะครับ เรามาอ่านด้วยกันในปฐมกาลบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อสิบสี่ถึงข้อสิบหก เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นอับราฮัมก็เอาอาหารและน้ำหนึ่งถุงหนังใส่บาของฮากา แล้วส่งนางออกไปพร้อมกับบุตรชาย นางก็ละเหเร่ร่อนเข้าไปในถิ่น กันดารเบเออเชบา เมื่อน้ำในถุงนั้นหมดแล้ว นางจึงทิ้งลูกชายไว้ใต้พุ่มไม้ แล้วเดินหนีไปนั่งอยู่ไม่ไกล ห่างออกไปประมาณระยะยิงธนูตก เพราะนางคิดว่า ฉันไม่อาจทนดูลูกตายไป และขณะนั่งอยู่ที่นั่น นางก็เริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้น ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับที่แม่กับลูกต้องออกไปเผชิญกันสองคน นางฮากาได้รับอาหารจำนวนหนึ่งจากอับราฮัม และได้รับน้ำหนึ่งถุงหนัง และออกเดินทางไปในทะเลทรายไปในถิ่นทุรกันดาร เมื่อเดินไป น้ำในถุงหนังก็หมดครับ นั่นก็คงจะเดินไปไกลพอสมควรครับ เธอก็คิดว่า ฉันและลูกเนี่ยคงจะตายอยู่ที่นี่ตายอยู่ตรงนี้ และหัวอกความเป็นแม่ แม่ไม่อยากเห็นลูกตายต่อหน้าครับ จึงปล่อยให้ลูกชายนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วตนเองก็เดินออกไป ในระยะที่ไม่ไกลครับระยะลูกธนูตก ซึ่งการถ้าเราจินตนาการการยิงธนูครับ คงไม่เกินหนึ่งกิโลไม่เกินห้าร้อยเมตรหรอก ในระยะประมาณนั้นเฉลี่ยประมาณนั้น แล้วก็ห่างออกจากลูกไป แล้วก็ไปนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นแสดงว่าร้องไห้ระทมอย่างหนักครับ หัวใจของคนที่เป็นแม่คงจะทรมานมากๆครับถ้าเห็นลูกถ้าต้องเห็นลูกตายต่อหน้าต่อตา โดยที่ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลย ฉะนั้นเธอจึงเลือกที่จะเดินออกไป ห่างจากลูกไม่อยากเห็นลูก ซึ่ง ลูกชายก็คงจะร้องไห้ นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่พระเจ้าผู้ทรงเมตตา ก็ช่วยแม่ลูกคู่นี้ให้รอดชีวิตครับเรามาดูในข้อที่ สิบเจ็ด ถึงข้อที่ สิบเก้า อ่านด้วยกันนะครับปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สิบเจ็ด ถึงข้อ สิบเก้า พระเจ้าทรงได้ยินเสียงร้องของเด็กหนุ่ม ทูตของพระเจ้าเรียกฮากาจากฟ้าสวรรค์ และพูดกับนางว่า ฮากาเอ๋ยมีเรื่องอะไรหรือ อย่ากลัวเลย พระเจ้าทรงได้ยินเสียงของเด็กที่นอนอยู่ตรงนั้นแล้ว จงไปประคองเขาขึ้น แล้วจูงมือเขาไป เพราะเราจะทำให้เขาเป็นชนชาติ ใหญ่ชาติหนึ่ง แล้วพระเจ้าทรงเบิกตาของนาง นางก็เห็นบ่อน้ำแห่งหนึ่ง จึงไปเติม น้ำเต็มถุงหนัง และให้เด็กหนุ่มนั้นดื่ม พระเจ้าได้ ตรัสจากฟ้าสวรรค์โดยให้ทูตของพระเจ้าเรียกนางฮากา และตรัสว่า อย่ากลัวเลยฮากาอย่ากลัวเลย พระเจ้าได้ยินเสียงร้องของอิชมาเอล ที่นอนอยู่ ฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกซาราว่าจงไปประคอง เขาขึ้น เดินจูงมือเขาไป เพราะเด็กหนุ่มคนนั้นจะเป็นชนชาติใหญ่ ชนชาติหนึ่งของโลกนี้ฉะนั้นพระเจ้าจึง รักษาชีวิตเขาไว้และพระเจ้าทำให้ ฮากาได้เห็นบ่อน้ำ แห่งหนึ่งใกล้ๆตรงนั้น นางฮากาจึงไปเติมน้ำและนำถุงหนังที่เติมไว้เอาไปให้อิชมาเอลดื่มนะครับ ฉะนั้น อิชมาเอลก็ได้เดินต่อไป ซึ่งเรารู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับอิชมาเอล พระคัมภีร์ก็บอกว่า พระเจ้าจะสถิตอยู่กับเด็กหนุ่มคนนั้นดูในข้อที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พระเจ้าสถิตกับเด็กหนุ่มคนนั้น ขณะที่เขาเติบโตขึ้นเขาอาศัยในถิ่นกันดารและกลายเป็นนักยิงธนู ขณะอาศัยในถิ่นกันดารแห่งปาลานมารดาได้หาหญิงสาวชาวอียิปต์มาเป็นภรรยาของเขา พระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าได้สถิตกับเด็กหนุ่มนั้น คือดูแลให้เขาเติบโตขึ้น อิชมาเอล และนางฮากาแม่ของเขาอาศัยในถิ่นทุรกันดาร และเขาเติบโตมาด้วยการเป็นนักยิงธนู ฉะนั้นเขาคงจะล่าสัตว์ตั้งแต่หนุ่มครับตั้งแต่เด็กตั้งแต่หนุ่มและมีความชำนาญด้านธนู เมื่อเขาโตเป็นหนุ่มใหญ่ แม่ของเขาก็คือนางฮากาก็ได้หาภรรยาให้ลูกชายของตน ซึ่งเป็นหญิงชาวอียิปต์ เป็นชนชาติเดียวกับนางฮากาครับ ฉะนั้น อิชมาเอลก็ได้มีครอบครัว กับ ผู้หญิงที่เป็นชนชาติเดียวกับแม่ตัวเองนะครับ เรามาดูต่อในข้อที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสอง ถึงข้อ ยี่สิบสี่ ครั้งนั้น อาบีเมเลกกับแม่ทัพฟีโค กล่าวกับอับราฮัมว่า พระเจ้าสถิตกับท่านในทุกสิ่งที่ท่านทำ บัดนี้ขอให้ท่านปฏิญาณต่อหน้าพระเจ้าเถิดว่า ท่านจะไม่หลอกเรา ไม่หลอกลูกหลานหรือเชื้อสายของเรา ให้จงรักภักดีต่อเราและต่อบ้านเมืองซึ่งท่านมาอาศัยเป็นคนต่างด้าว อยู่นี้ เหมือนที่เราจงรักภักดีต่อท่าน อับราฮัมกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอปฏิญาณ กษัตริย์อาบีเมเลก ผู้เคยเกือบต้องตายเพราะพระเจ้าจะฆ่าเขา เหตุเพราะถูกอับราฮัมโกหกว่าซาราเป็นน้องสาวแล้วกษัตริย์องค์นี้จะรับนางซารามาเป็นภรรยาพระเจ้าจึงเตือนเขาว่า ถ้าเจ้าทำอะไรนางซาราแตะต้องอะไรนางซาราเจ้าต้องตาย และเขาก็กลัวพระเจ้าของอับราฮัมมาก ยิ่งตอนนี้นางซาราได้คลอดลูกแล้วครับ คลอดลูกด้วยวัยอายุ เก้าสิบ ปีอย่างอัศจรรย์ ฉะนั้นกษัตริย์อาบีเมเลกยิ่งกลัวพระเจ้าของอับราฮัม ฉะนั้น เขาจึงบอกกับอับราฮัมว่า บัดนี้ ขอให้อับราฮัมปฏิญาณว่าจะไม่หลอกลูกหลานหรือเชื้อสายของเขาเพราะเขารู้ว่าเชื้อสายหรือตระกูลของอับราฮัมเนี่ย พวกเขาแตะต้องไม่ได้กษัตริย์อาบีเมเลกแตะต้องไม่ได้ฉะนั้นอย่าหลอกเรานะอย่าทำให้เราตกระกำลำบาก เพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม ฉะนั้นอับราฮัมก็ปฏิญาณ ก็ปฏิญาณว่าโอเค จะไม่ จะทำตามสิ่งที่อาบีเมเลกขอ แต่ อับราฮัมก็ร้องทุกข์ต่ออาบีเมเลกด้วยว่า เขาได้รับความทุกข์ยากจากคนรับใช้ของกษัตริย์อาบีเมเลกจึงขอความช่วยเหลือจาก อาบีเมเลก ฉะนั้นเราจะมาอ่าน ในช่วงสุดท้ายของการเทศนาในวันนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่ข้อที่ ยี่สิบห้า จนถึงข้อที่สามสิบสี่นะครับ แล้วอับราฮัมจึงร้องทุกข์ต่ออาบีเมเลกเรื่องบ่อน้ำแห่งหนึ่งที่บริวารของอาบีเมเลกยึดไป แต่อาบีเมเลกตอบว่า เราไม่รู้ว่าใครทำเช่นนั้น ท่านไม่ได้บอกเรา และเราเพิ่งได้ยินเรื่องนี้วันนี้เอง อับราฮัมจึงยกแกะและวัวให้อาบิเมเลก และชายทั้งสองก็ทำสนธิสัญญากัน อับราฮัมคัดลูกแกะตัวเมียเจ็ดตัวออกจากฝูง และอาบิเมเลกก็ถามอับราฮัมว่า ลูกแกะตัวเมียเจ็ดตัวที่ท่านคัดออกมานี้มีความหมายอะไร เขาตอบว่า ขอจงรับลูกแกะเจ็ดตัวนี้จากมือข้าพเจ้าเพื่อเป็นพยานหลักฐานว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ขุดบ่อน้ำนี้ ที่แห่งนี้จึงได้ชื่อว่าเบเออร์เชบา เพราะทั้งสองได้ปฏิญาณร่วมกันที่นั่น หลังจากทำสนธิสัญญาที่เบเออร์เชบาแล้วอาบิเมเลกกับแม่ทัพ ฟีโค ก็กลับสู่ดินแดนฟิลิเตีย อับราฮัมได้ปลูกต้นไม้สนหมอกต้นหนึ่งในเบเอเชบา และนมัสการออกพระนามพระยาเวห์ พระเจ้าองค์นิรันดร์และอับราฮัม ก็อาศัยในดินแดนของชาวฟิลิเตียเป็นเวลานาน เรื่องที่อับราฮัมทุกข์ร้อน เป็นทุกข์ ก็คือ ข้าราชบริพาร ของอาบิเมเลกได้ยึดบ่อน้ำของอับราฮัมไป และอับราฮัมร้องทุกข์ ว่าบ่อน้ำที่ถูกยึดไป เป็นบ่อน้ำที่ อับราฮัมและคนของอับราฮัมได้ขุดไว้ แต่คนรับใช้ของอาบิเมเลกมาแย่ง บัดนี้อับราฮัมจึงขอให้อาบิเมเลกทำสนธิสัญญา และในสนธิสัญญานั้นอับราฮัมได้คัดเลือก ลูกแกะ ตัวเมียเจ็ดตัว เพื่อเป็นพยานว่าบ่อน้ำนี้เป็นของอับราฮัมเป็นเป็นบ่อน้ำที่อับราฮัมขุด ฉะนั้นอาบิเมเลกเมื่อได้ยินอาบิเมเลกก็งงว่า ลูกแกะตัวเมียเจ็ดตัวเนี่ย มีความหมายว่าอย่างไรทำไมเอามาเป็นสนธิสัญญา ฉะนั้นอับราฮัมก็ตอบว่า ลูกแกะเจ็ดตัวเนี่ย คือพยาน ที่จะปฏิญาณร่วมกันในสนธิสัญญา คือลูกแกะเจ็ดตัวคือพยานครับ เป็นพยานในเรื่องที่ อับราฮัมขอ อาบิเมเลกช่วย ฉะนั้นอาบิเมเลกขอให้อับราฮัมปฏิญาณในเรื่องที่เขาต้องการ ฉะนั้นอับราฮัมก็ขอให้อาบิเมเลก ปฏิญาณเหมือนกัน ในเรื่องที่อับราฮัมต้องการฉะนั้นทั้งสองฝ่าย มี คำปฏิญาณร่วมกันหรือสนธิสัญญาร่วมกัน โดย มีลูกแกะเจ็ดตัวเป็นพยานในสนธิสัญญานี้ คำถามคือแล้วทำไม ต้องลูกแกะเจ็ดตัว ทำไมต้องเจ็ดตัวทำไมต้องลูกแกะ เพราะอะไร คำตอบคือ เพราะเลขเจ็ด เป็นเลขของการทำงานของพระเจ้า เป็นคำสัญญา และเป็นเอกลักษณ์ของพระเจ้า พูดง่ายๆว่า ในสนธิสัญญานี้ พระเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องในสนธิสัญญานะอบีเมเลคคุณกลัวพระเจ้าใช่ไหม งั้นผมทำสนธิสัญญานี้แล้วแกะ เจ็ดตัวนี้ มันเกี่ยวข้องกับพระเจ้า นั่นหมายความว่า อับราฮัมได้นำพระเจ้าได้เอาพระเจ้าเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในสนธิสัญญานี้แล้วท่านกลัวพระเจ้าใช่ไหม และอับราฮัมเลือกแกะเข้ามาเจ็ดตัว เพื่อทำสนธิสัญญานี้ฉะนั้นพระเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องในสนธิสัญญานี้ ถ้าอาบีเมเลคผิดสัญญาท่านกลัวใช่ไหม จะเกิดอะไรขึ้นท่านจะเจอพระเจ้าของเรา ฉะนั้นท่านก็จะไม่กล้าผิดสนธิสัญญา เพราะท่านได้ปฏิญาณไว้แล้วและอับราฮัมได้ให้พระเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องในสนธิสัญญานี้ ฉะนั้นเป็นสนธิสัญญาที่ มีน้ำหนักน่ากลัวยิ่งใหญ่มากครับ ฉะนั้นพี่น้องคิดว่าอาบีเมเลคจะกล้าผิด สนธิสัญญานี้กล้ายกเลิกสัญญานี้ไหมในเมื่ออับราฮัมนำแกะเจ็ดตัวนำพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้น แน่นอนว่า อาบีเมเลคไม่กล้า และกลัวพระเจ้าของอับราฮัม ฉะนั้นอับราฮัมในท้ายข้อ ข้อสามสิบสามข้อสามสิบสี่เนี่ย อับราฮัมจึงปลูกต้นไม้ ในเบเออร์เชบาและนมัสการ พระเจ้าของอับราฮัมเพราะพระเจ้าอับราฮัมอยู่กับอับราฮัมและปกป้องแล้วคนทั่วไปแม้กระทั่งกษัตริย์ก็กลัวพระเจ้าอับราฮัมเมื่ออับราฮัมนำ สนธิสัญญานี้เข้ามาเอาแกะเจ็ดตัวเข้ามาในสนธิสัญญา อับราฮัมก็ได้คล้ายๆกับได้รับชัยชนะได้รับความปลอดภัยอับราฮัมจึงนมัสการ ออกพระนามพระยาเวห์พระเจ้าองค์นิรันดร์ ของเขาฉะนั้น อับราฮัมจึง รู้ว่า เขาปลอดภัยเมื่อมีพระเจ้าอยู่กับเขา ฉะนั้นผมขอสรุปว่าพระเจ้า สถิตกับอับราฮัม และอับราฮัมก็น่าเกรงขาม เพราะพระเจ้าปกป้องครอบครัวของอับราฮัม ผมจะให้พี่น้องเห็นภาพอะไรอย่างหนึ่ง พระเจ้าองค์เดียวกันที่อับราฮัมได้รับความปลอดภัย คือพระเจ้าองค์เดียวของคริสตจักร พระเจ้าก็เป็นพระเจ้าของคริสตจักรเช่นกัน และพระเจ้าก็สถิตกับเราเหมือนที่สถิตกับอับราฮัมและไม่หนำซ้ำพระเจ้าอยู่กับเราครับ พระเจ้าอยู่ในเรา อยู่ในหมู่พี่น้องที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ซึ่งเราเรียกว่าคริสตจักร ฉะนั้น ให้เราวางใจในพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระเจ้าเดียวกันกับอับราฮัมเลยครับ พระเจ้าเดียวกันที่กษัตริย์ เกรงกลัว ฉะนั้นเราผู้เป็นคริสตจักรในยุคนี้ เราเป็นคนของพระเจ้าและพระเจ้าสถิตกับเราและพระเจ้าอยู่ในเรา เราควรพอใจในพระองค์ เราควรปลื้มปิติยินดีที่เราเป็นของพระองค์ แม้ว่าจะมีเรื่องต่างๆนึกถึงว่า เราเป็นของพระเจ้าพระเจ้าของอับราฮัมที่เคยปกป้องอับราฮัมแม้กระทั่งสนธิสัญญาอับราฮัมเอาพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วไม่มีใครกล้าเบี้ยวคำสัญญาเลย ฉะนั้นเราควรปลื้มปิติในพระองค์รักพระองค์นมัสการพระองค์ พระเจ้าองค์นั้นแหละเป็นพระเจ้าของเราและพระเจ้ามีลักษณะมั่นคงแน่นอนและเรา ตอนนี้เราอยู่กับพระองค์เรามีพระองค์อยู่ในชีวิต เราควรจะรู้สึกปลอดภัย แม้ว่าสถานการณ์ยากลำบากอะไรก็ช่าง เราควร ไว้วางใจในพระองค์นะครับให้เรารักพระองค์มากยิ่งขึ้นและนมัสการพระองค์มากยิ่งขึ้นนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน